วันนี้พามารักษาปวดอาการปวดหัว ที่ร้านมาม่าคาเฟ่
วันยาวพรุ่งนี้ก็สอบไทยกับคณิตอีก
ปวดหัวเลยเหรอลูก แต่ว่าหนูก็ตัวอุ่นๆนะ กลับไปต้องทานยานิดหน่อยนะลูก ไหนลองเล่าอาการที่ลูกวันนี้เป็นยังไงมันปวดหัวยังไงลูก
ใน อาการก็ผมปวดหัวตรงนี้มากเลย มันเริ่มตั้งแบบวิชาแรกเลยวิชาแรกก็ไม่ปวดมาก แต่ว่าแค่ไปบอกอาจารย์อาจารย์ก็
อืม
วัดไข้ก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าเพอก็ปวดอีกคาบที่สองสองเลย
ก็เลยได้ไปนอน
ไปนอนห้อง ห้องพยาบาล
มันดีมากเลยเหรอห้องนั้น
เปิดแอร์
อืมดีมากเลยนะคะ มันก็อร่อยดีนะ รส คาโบนาร่าแต่ว่ารสเผ็ดยายจ๋ากินได้อยู่แบบเนี้ย เนาะ มีเป็นร้อยรสชาติเลยอ่ะ ของญี่ปุ่น